วันนี้นะคะก็จะเป็น vlog แบบสบายๆนะคะ มาดูคอนเสิร์ตที่ Land of Music สวนผึ้งนะคะ ก็ช่วงกลางวันนะก็มานั่งเล่นกันก่อน
ช่วงเย็นครับเราไปคอนเสิร์ต Land of Music วันนี้เราก็ไปมาหาลูกรักทั้งสองคนครับ ที่ร้าน ข้าวานะครับสวนผึ้งราชบุรีเอง ยังไงก็วันนี้เราจะพาไปเที่ยว สัก 2-3 ที่เนาะ ทำไม
ขำหน้าโม
โม่เป็นยังไงลูก
พี่โมหน้า โม ที่ร้านเขาว่านะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ คอนเสิร์ต Land of Music เลยนะคะ เรานั่งจิบกาแฟที่นี่ก็ยังได้ยินเสียงเพลงเลยเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังซ้อมกันอยู่นะคะ
ก็อีกร้านที่เรามาแวะนะครับ ก็เป็นร้านประจำเราเนาะ คนในที่ดูเพจเราก็น่าจะเคยเห็นร้านนี้นะ
ใช่
ชื่อว่าร้าน Private Moon ครับ ที่นี่เขาดังเรื่องโกโก้ครับ แล้วก็ที่เราชอบมาเพราะว่า ตรงนี้บรรยากาศดีมากเนาะ
บรรยากาศดีเพราะว่าติดริมน้ำนะคะ แล้วก็ร้านเขาสวยนะ ร้านเขาแบบดูดิข้างหลังนะคะ นี่คือตัวร้านเขาน่ารักดีค่ะ
ก็เป็นร้านชิลๆนั่งสบายๆ ใครมาสวนผึ้งก็มาแวะที่นี่ได้ครับ
ทุกคนค่ะเราก็มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ เป็นร้านที่ห้ามพลาดเลยถ้าเรามาสวนผึ้งนะคะ ชื่อว่าร้าน Morning Glory The Bakery House นะคะ เป็นร้านที่แบบขนมอร่อยมาก คือเราจะมาสวนผึ้งทีไรเราก็ต้องมาร้านนี้นะคะ แล้วช่วงนี้สิ้นปีนะคะเขาจัดคริสต์มาสด้วย คริสต์มาสต้นสูง 5 เมตรอะทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศกันนะข้างหลังก็สวยมาก มีไก่มาช่วยกินด้วย อุ้ยพี่หมี พี่หวินดูคนนี้สิ น้องกระต่ายเชื่องมากเลยนะคะ เราแค่มีอาหารนี้นะคะ1กระปุก20 บาทนะคะ ก็เรียกน้องกระต่ายมาถ่ายรูปสวยๆได้แล้วค่ะ ตัวนี้เขาเชื่องมากเลยทุกคน เขาขึ้นมาเองนะ อันนี้คือขึ้นมาบนตักเราเองเลยนะคะ ไปละไปละสงสัยอาหารไม่พอเขาแหละ ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันเข้ามาถึงในงานแล้วนะ เราไม่ได้ถ่ายรูปตอนเดินเข้านะคะทุกคน เพราะว่ารีบมากคิดว่าเวทีอยู่ใกล้ๆแต่จริงไกลมากนะทุกคน แล้วเราก็ได้บัตรแข็งมาแล้วนะคะ ก็ถ้าเตรียมบัตรถ้ามีบัตรแข็งแล้วก็เตรียมแค่บัตรประชาชนมา
เท่าไหร่คะ
ไม่ถามผมเหรอ
ไม่ถามค่ะ
มาติด wristband ก่อนเลยค่ะ ด้านหลังติดค่ะ
คือเราไม่สงสัยไม่ติดใจค่ะ
โทษนะคะตรงบัตรแข่งด้านนี้เลยค่ะ
หมูเขาไม่ถาม
เขาก็ไม่สงสัยไง
ทำไมเขาใส่น้ำหมูอ่ะ
อ้าว เขาก็ถามเพื่อ เขามีอายุห้ามเข้าด้วยเหรอหรือยังไง
Hands up, hands up. Okay, come on.
เที่ยงคืน แต่ว่าผมอยากให้ Land of Music สวนผึ้ง ส่งเสียงดังๆ ให้มิสกระแตอาสยาม Let's do it.
Play the music. Put your hands up. We move I want อยากทำอะไรกูก็ได้ทำ You ready? One, one, two, one, two, three, let's go. Go, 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 go. Hip hop for y'all. Hey, shout me out the door. All night we go show. Let's go.
คนเยอะข้างหน้าคนเยอะมาก ถ้าเราอยากได้แบบว่า อยู่ด้านหน้าแนะนำให้มาตอนช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงบ่ายๆนะ จะได้นั่งข้างหน้าแล้วก็เอาเก้าอี้เอา ไอ เสื่อมานั่งข้างหน้าได้เลย
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที เอาชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ชีวิตฉันมีหนึ่งฝันที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่ที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ใครถึงเวลาได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกันสักทุกคนช่วยผมร้องหน่อยฮะ ใช่ไหม อย่าลืมตาและเธอ
เพื่อความคุ้มค่านะคะ วันนี้เราก็มาอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเพราะว่าคอนเสิร์ตจัดวันเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาเดียวกันเลยนะ แล้วก็มาที่สวนผึ้งไฮแลนด์นะคะ เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่ง เป็นคอนเสิร์ตสวนผึ้งไฮแลนด์มิวสิกนะคะ นี่เราก็มีตั๋วบัตรทั้งสองคนแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในงานกันค่ะ เมื่อกี้เราได้ดูบรรยากาศLand of Music แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสวนผึ้งไฮแลนด์มิวสิกกันบ้างค่ะ
กัน หากว่าเธอไม่เหลือใจ ให้ได้ทนทนแต่ฉันไม่ไป เพราะเพื่อเธอสบายใจใจไม่ได้ ความคิดถึงของเธอกับฉัน ฉันไม่คิด ใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไป ให้
วันนี้นะคะเราก็วิ่ง2คอนเสิร์ตเลยนะคะทุกคนก็คือแบบเพลียมากตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ในที่พักกันแล้วเราก็กลับกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเที่ยงคืนอยู่จน คอนเสิร์ตที่2อะค่ะจบเลยนะ
เช้านี้เป็นไงบ้างครับ
ตื่นมาช่วงเช้าอากาศดีมากค่ะทุกคนแล้วก็ ตอนเช้าเราได้กลิ่นเก๊กฮวยแบบโห กลิ่นตลบอบอวนมากกลิ่นหอมมาก ตอนเช้านะคะคือหอมเข้าไปในห้องเลยค่ะทุกคนเป็นกลิ่นที่หอมอ่อนๆเหมือนเรากินน้ำเก๊กฮวยอ่ะ เออเหมือนแบบนั้นเลยหอมมาก ห้องเราวิวสวยมากนะคะคือตื่นมาแล้วก็ เจอวิว สวนเก๊กฮวยเลย
เป็นห้องพักนะครับ ห้องพักก็จะมีด้านบนด้วยนะ สามารถขึ้นไปได้ครับ
ใช่ค่ะก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปเล่นได้เพราะว่าตรงสวนเก๊กฮวยเนี่ยพอเราถ่ายรูปมาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบ อันนี้เลยเป็น ทั้งไร่นี้เลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อ๋อตอนนี้อยู่ที่นิดาการ์เด้นค่ะ
พาเพื่อนๆไปเดินกันครับ
เดี๋ยวพาไปเดินดูกันนะคะ ฝั่งนี้
เราเดินก็ต้องระมัดระวังเนาะไม่ให้ไปโดน
ใช
ดอก่ไม้เขานะ
ใช่ค่ะแต่พุ่มเนี้ยสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นพุ่มที่เหมือนแบบว่า มันขึ้นเยอะเยอะมากนะคะ จริงๆหนึ่งต้นเนี่ยคือดอกเยอะมากค่ะทุกคนคือเราสังเกตนะหนึ่งต้นนี่โหดอกแบบ เยอะมาก โอ้ยตอนเช้าอากาศดีจัง ต้องอากาศอย่างนี้เนาะช่วงปีใหม่อ่ะ ช่วงปีใหม่เราต้องอากาศแบบนี้
อันนี้นะคะเราก็จะมาทานข้าวเช้ากันแล้วนะคะ ข้าวเช้าเราก็จะเป็น American breakfast 1แล้วก็เป็น ข้าวต้ม1นะคะ แล้วเขาก็มีชาเก๊กฮวยให้ด้วยนะคะ เนี่ยอันเนี้ย โหชาตอนเช้านะชาอุ่นๆนี้อะดีมาก กับอากาศหนาวแบบนี้นะคะทุกคน เสียงอู้อี้อย่างนี้ด้วย น่าจะช่วยได้ เมื่อคืนไปคอนเสิร์ตแล้วแบบโอ้โห
หนัก
หนักมาก
กลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง
วิ่ง2 คอน ใช่ <laughs> ง่วงมากเลย
ที่เราไปเป็นแบบว่าร้านสบายๆครับ นั่งเล่นสบายๆ แล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่มอร่อยๆครับ
ใช่
ยังไงก็ ฝากทริปนี้ไว้ด้วยนะครับ มา เที่ยวกันเยอะๆครับสำหรับราชบุรีนะ
ใช่ค่ะ ก็คือช่วงสิ้นปีอะค่ะเขาจะมีคอนเสิร์ตเยอะ หลายคอนเสิร์ตเลยนะที่เราปีเนี้ยค่ะคอนเสิร์ตตรงกัน2ที่เราก็เลยจัดเลยทั้ง2ที่นะคะ จะได้คุ้มเลยมาสวนผึ้งทั้งทีก็คือ จัดเต็ม กับคอนเสิร์ตเลยแล้วก็ไปนั่งคาเฟ่นะคะ
ได้
แล้วก็มาพักที่นี่นะคะ ก่อนกลับเพราะว่า คอนเสิร์ตเลิกดึกก็ต้องหาที่พักสักหน่อย
สนุกมากนะครับสนุกมากเมื่อคืนคอนเสิร์ตสนุกมากๆเลย
อืม
ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ดูแลเราทุกที่เลย แล้วก็ขอบคุณที่ดูเรา ขอบคุณทุกๆช่องทางนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราที่ YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ทานแล้ว
กินเลย